สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปี้ ปี้ครับผม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะ บอกก่อนว่าเป็นช่วงโควิดไปไหนไม่ได้วันนี้เป็น challenge กินของเผ็ดนะฮะคือแบบว่างไงอยู่บ้านมันแบบไม่มีอะไรทำมันน่าเบื่อวันนี้ก็เลยจะมา ทำ challenge กินของเผ็ดแต่มันเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วของเผ็ดพวกนี้แบบพวกมาม่าเผ็ดเป๊ปซี่เผ็ดแต่ผมมีของแปลกมาคือแบบมีคนเอามาให้นะเป็นของเผ็ดจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะ มาจากอู่ฮั่นเลยนะอันนี้หลอกอันนี้มาจากประเทศจีนเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้อะรู้แค่ว่ามันเผ็ดซึ่งไม่ได้มีแค่อันเดียวครับเพื่อนๆคือมันเป็นเหมือน เป็น snack คนจีนนะของชาวจีนนี่ แล้วโหแม่งเยอะมากเดี๋ยววันนี้เราจะมากินแล้วเราจะรีวิวให้หมดเลยว่ามันคืออะไรแล้วมันกินยังไงรสชาติมันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมก่อนอื่นต้องขอบอกก่อน มันจะมีระดับความเผ็ดด้วยนะเพื่อนๆอันนี้มันอ่านว่า chili strip feel ประมาณว่า แท่งพริกเขาใช้คำว่าแท่งพริกแล้วก็มีระดับความเผ็ดเป็นระดับ3ที่เขาจะขึ้นตรงนี้อันนี้ระดับ3ฮะอันนี้เป็นระดับ3เห็นนะ ระดับ3นี่เผ็ดระดับ3อันนี้เป็น spicy slick slick ก็น่าจะเป็นแบบ feel เป็นแผ่นๆนะ slick อย่างนี้ นี่ อันนี้อันดับ3เดี๋ยวผมจะเรียงลำดับความเผ็ด spicy shallot shallot คล้ายๆปลาเส้นอันนี้เผ็ดระดับ3เหมือนกันมันเผ็ดระดับ3หมดเลยเหรอวะ อันนี้ก็ spicy stick อันนี้ spicy block เป็นสี่เหลี่ยมๆและสุดท้ายฮะ gluten กูตินนะกูตินนี่จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวกูเอากล้องไปถ่ายให้
นี่ กูตินนี่กูตินเป็นอย่างนี้กูตินก็จะแท่งใหญ่มาหน่อยโดยสรุปจากการที่ผมใช้สายตาดูแล้วเนี่ยมันเผ็ดระดับ3หมดเลยเพื่อนๆแต่แค่ว่ามันต่างกันที่รูปทรงฮะแต่เราไม่ได้หมดแค่นี้กินของเผ็ดแค่นี้มันกระจอกเกินใครทำได้นี่มา โอ้โหแม่งเป็นการส่งที่โคตรอำมหิตเลยนี่ เดี๋ยวผมจะมาหวดนี่ไม่ใช่สปอนนะบอกก่อนมาม่าโคตรเผ็ดเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นโอ้โหแม่งแค่เห็นกูก็มือสั่นแล้วนี่โคล่าเผ็ดกับมาม่าเผ็ดเป็นแบบ dry black noodle อันนี้คือจะเป็นมาม่าแห้งที่แบบเผ็ดมฤตยูโอเคครับอันนี้คือมันจะให้ระดับความเผ็ดคือ1ล้านสโควิลคือแม่งแบบเผ็ดบ้านบึ้มอ่ะคือพริกโดยปกติมันเฉลี่ยอยู่ประมาณแบบ 8,000 มั้งอันนี้คือแบบเผ็ด1ล้านสโควิลหน่วยวัดของเขานะ1ล้านนะอันนี้เผ็ดระดับ 350,000 สโควิลอันนี้เผ็ดแบบ 350,000แต่รสชาติผมไม่รู้มันคงต่างกันนิดหน่อยละมั้งแล้วก็อันนี้เผ็ดระดับ1ล้านสโควิลนี่ซึ่งผมคิดว่าไอ้เจ้า2ตัวเนี้ยคล้ายกันผมก็จะกินอันเดียวพอไอ้เจ้า2ตัวนี้สไปอ๋อมันจะเป็นกิมจิอันนี้แบบเกาหลีแล้วอันนี้ก็เป็นแบบ spicy ฮะโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะชิม2รสแล้วก็อันนี้เลเผ็ดระดับล้านพิกเซลแต่เขามี challenge ว่าคุณกินให้หมดได้เร็วระดับไหนคือมันจะมีบอกว่าถ้ากินหมดภายใน30วิคุณคือ hottest potato คือแบบโคตรปรมาจารย์ในการกินเผ็ดแล้วก็ภายใน1นาทีกินหมดนี่คุณเป็นเอเลี่ยน 1-3 นาทีกินหมดคือ superhuman คือยอดมนุษย์10นาทีกินหมดคุณก็แค่คนปกติธรรมดาทั่วไปฮะก็เดี๋ยวไอ้เจ้านี่เราก็จะมากินกันเดี๋ยวผมจะทำด้วยว่าผมมากินได้หมดภายในกี่วินาทีโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรับประเจี๊ยตรงนี้กันเลยเดี๋ยวตรงนี้ขอหลบซ่อนนะโอเคครับเพื่อนๆหลังจากผมจัดเสร็จแล้วคือผมบอกเลยว่ามันสีน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันก่อนเลยเราจะมาชิมแบบเอาอันใกล้ตัวก่อนเดี๋ยวผมจะลองชิมอันนี้ก่อนอันนี้เป็นแบบแท่งแบนนะฮะ มันจะแบบรสชาติแบบมันๆนะฮะคล้ายๆหม่าล่าแต่เป็นน้ำมันพริกเผา ครับเพื่อนๆสำหรับอันนี้นะ feel จะเหมือนสำหรับผมนะผมมองว่ามันเหมือนเต้าหู้มันเป็นฟองเต้าหู้แบบเต้าหู้ที่เอาไปทอดเดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบเป็นเกลียวเป็นวงกลมกันเฮ้ยเป็นแบบบล็อกเป็นแบบบล็อกเขาบอกเป็นสี่เหลี่ยมเลยขอลองนะ คือผมบอกเลยครับเพื่อนๆว่าน้ำมันเนี่ยถึงใจมากมา กินต่อครับเพื่อนๆอ่ะ เอาจริงนะ รสชาติไม่เหมือนกันเลยเหมือนกันมากแต่ texture ต่างกันอันนี้รู้สึกผู้สนับสนุนใจดีเขาซื้อมาคนซื้อมาให้ผมเขาบอกว่าห่อแค่19 บาทเองคือถูกมากใครอยากไปลองกินก็ไปลองสั่งไหนๆนะ Shopee ไอตัวนี้ผมกินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเรียกลูกน้องมาโซจูมานี่ นี่ โจมาแล้วฮะลูกพี่ใหญ่ผมมาแล้วจะกินเหรอผมให้จูกินนิดเดียวนิดเดียวพอนะขอมือ ขอมือ เผ็ดนะกินจริงอ่ะให้ไปลง <laughs> รู้หน้าที่คือผมให้ น้องจูกินและแสดงว่าอันนี้รสชาติจูแดกนะฮะไม่ใช่รสชาติหมาคือกินได้อร่อยคือบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอกแต่มันก็แปลกดีใครสนใจก็ไปลองหาซื้อกันเอานะใน Shopee เมื่อกี้เราลอง2แบบแล้วนะเราเหลือกี่แบบมันเนี่ยรสชาติแม่งเหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวจะลองแบบสายบัวสายบัวคือแม่งเหมือนสายบัวมากอันนี้แต่จริงๆก็เหมือน stick มา <laughs> แหละหอมเลยเนาะ อันนี้จะเหนียวอ่ะอันหนึ่งเหนียวว่า2อันที่ผ่านมาอันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นปลาเป็นเขาเรียกอะไรปลาหมึกแผ่นเดี๋ยวลองชิมเนี่ยเลย อร่อยอร่อยอย่างนี้อร่อยอร่อยเดี๋ยวเราจะมาต่อแบบนี้อันนี้ผมรู้สึกว่าสีมันจะเข้มกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่ามันเป็นแท่ง stick นะเดี๋ยวเราจะลองกินมา อันนี้รสชาติแปลกกว่าหนึ่งอันนี้เผ็ดโอ้โหหัวนี้เผ็ดมากหัวนี้คือเผ็ดมากเลยผมชอบบอกเพื่อนๆเดี๋ยวผมกินโชว์เลยนี่กินที5แท่งเลย อร่อยเหาะสุดๆเลยเพื่อน ดูน้ำมันเนี่ยโคตรเยอะอันนี้เผ็ดโคตรเผ็ดเลยอันนี้พูดจริงและอันสุดท้ายแบบปลาเส้น เฮ้ยทำไมมันเหมือนรสชาติมันเหมือนกันนะแต่จริงๆมันไม่เหมือนว่ะอันนี้ feel เหมือนบะหมี่แห้งร้านบะหมี่แล้วเราก็แช่ไว้ในตู้เย็นจนบะหมี่มันเส้นมันเหนียวแต่ผมจะมากินเจ้าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นคล้ายๆเลมันเป็น snack มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนะฮะรสเผ็ดที่เผ็ดที่สุดในโลกณเวลานี้ อันนี้เขาบอกว่าถ้ากินหมดภายใน30วิคือโหดมากแล้วดูเพื่อนๆคือแม่งดำขนาดเนี้ยคือถ้าเกิดกินแบบกินกล่องเดียวมันจะเหมือนช่องอื่นไงเดี๋ยวผมจะหวดทีเดียวเลย2กล่องหมดไม่หมดว่ากันนี่ แกะรอ standby ผมจะกินหมด1กล่องเนี่ยทัน30วินาทีไหมคือถ้าผมกินหมดปุ๊บอะคือผมโหดเลยปึ้งปุ๊บผมหวดเลยนะ1 2 ก็ฮิวแมนนะเพื่อนๆ คือกินไม่หมดอ่ะ คือผมอยากกินอีกกล่องอ่ะแต่ทรมานอ่ะคือกลืนจนเจ็บคอตอนนี้กระจอกอันเนี้ยโคตรกระจอกเลยไม่เห็นเผ็ดเลย ครับก็กลับเวลาไปแล้วเมื่อกี้นาทีเท่าไหร่นาที40ป่ะจบไปแล้วหนึ่งกระป๋องถามว่าเผ็ดไหมเต็ม10ผมให้ความเผ็ดสัก6แล้วกันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เลยแหละไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่มาม่ากันต่ออันนี้เป็นมาม่าแบบอันนี้เป็นมาม่าเลยอันนี้เป็นรสอะไรวะกิมจิรสกิมจิคือเขาบอกว่าไม่ต้องเทน้ำออกเลยไม่ต้องเทน้ำออกคือมันเป็นน้ำซุปอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ามันกินได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก 350,000 สโคโบวิวกันก่อนนะฮะอันนี้เป็นแบบน้ำซุปนะเดี๋ยวเราจะลองชิมแค่แบบ basic basic ไม่กี่คำก็พอแล้วเดี๋ยวเราลองชิมมันจะเผ็ดขนาดไหนกันวะ โอ้โหแค่กลิ่นก็ทรมานปอดตัวเองนะคือสูดดมเข้าไปทีนี่โควิดตายอะผมบอกเลยคือแม่งแสบจัดเลยนะ รสชาติอะต้มยำบ้านเราต้มยำแบบรสกิมจิกิมจิจืดๆก็ไม่เผ็ดนะเต็ม10ให้4อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเลยอันนี้แบบ basic basic มาต่อแบบ350,000แบบแห้งอันนี้ spicy chicken เริ่มมาว่ะ ไม่เท่าไหร่หรอกนะอันนี้ความเผ็ดระดับเดียวกันแค่คนละรสชาติมา ดูเส้นครับเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆดูแดงแจ๋เอา เริ่มมาแล้วผิวปากเริ่มไหม้ฮะเริ่มรู้สึกถึงความร้อนแสบเหมือนกินพริกแห้งเอาอีกเอาอีกให้มันทรมานสุดๆไปเลยสิวะนี่ฮะคือกินทีโควิดหายหมดอะผมว่า <laughs> ดูเพื่อนๆมันเจิดครับนี้ กินน้ำเย็นแล้วหน่อย โอ้โหทรมาน โอ้โหทรมานสุดๆมาที่สุดแห่งความเผ็ดมันอยู่ที่ชามนี้1 ล้านโควิลคลิปที่อะไรนะกูคิดอะไรอยู่นะดูครับเพื่อนๆดูเส้นมันฮะเขาบอกว่าเส้นมันเนี่ยผสมด้วยพริกนะนี่ผมไม่อยากกินแล้ว
ไม่ใช่จาจังยอนเหรอ
ไม่ใช่จาจำยอนอันนี้จังไรมายอนมาเดี๋ยวเราเริ่มคำแรกกันเลย
ดื่มน้ำก่อน
ก็เลยมาเลยแหละ ไปดูอ่ะ โค้กกินแล้วสดชื่น โอ้โหแม่งโคตรแย่แย่มากเพื่อนๆเอาอีกทีนึงเอาให้สุดสิวะผมขอคำสุดท้ายผมยอมแพ้แล้วไม่ไหววะทรมานโอ้โห ผมขอยุติทางนี้ครับนะครับด้วย เพื่อนๆครับ ผมบอกก่อนเลยนะตอนนี้หูผมแบบซ่าๆแล้วปากก็นี่คือบอกเลยนะคลิปนี้นะน้องๆหนูๆนะห้ามลอกเลียนแบบนะโคตรอันตรายเลยอันตรายที่ไหนสรรหาจริงๆคนเรา มาม่าอร่อยอร่อยดีๆก็มี แม่งไปซัดอะไรก็ไม่รู้แบบนี้อันนี้คือบ้านผมอยู่ใกล้โรงพยาบาลเลย แล้วก็อยู่กันหลายคน เฮ้ย มันหนักกว่าเดิมอ่ะเพื่อนๆ
ใช่มันจะค่อยๆเผ็ดขึ้นเรื่อย
เพื่อนๆครับ
ขนมเค้กเข้าไปช่วย
คือแม่งเลทเกมคืออัดน้ำปุ๊บคือตอนนี้ผมทรมานมาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมะม่วงช่วยมา โหเพื่อนๆความสนุกมันอยู่ช่วงนี้ไอ้โค้กนี่นะอย่าไปหาทำ ทิชชู่ทิชชู่ โอเค3 2 1โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้หลังยังพักเบรกไปคือตอนนี้ทรมานมากผมให้เลย อันนี้หาซื้อกินได้
แป๊บนึงไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
snack เนี่ยไอ้พวกเนี้ยทั้งหลายเนี่ย หาซื้อกินได้ snack ขำๆอันนี้นะฮะ ไม่จำเป็นอย่าไป ถ้าชอบเผ็ดเชิญ แต่ถ้าจะมาพิเรนอย่าพิเรนแบบผมกินแค่ครึ่งถ้วยพอกินหมดตาย อันนี้ กินได้อันนี้พอกินได้ feel ต้มยำแต่เผ็ดกว่าต้มยำบ้านเราเนี่ยเอาอันนี้เผ็ดเต็ม10ให้7อันนี้เต็ม10ให้15เลยคือแม่งโคตรเผ็ด ส่วนอันนี้นะหาความอร่อยไม่ได้จริงๆไอ้โค้กเผ็ดเนี่ยหาความอร่อยไม่ได้เลยคือไม่รู้กินกันไปได้ไงโอเคฮะเพื่อนๆก็จบไปแล้วสำหรับคลิป แดกของเผ็ดนะฮะตามสไตล์บางปีช่วงโควิดอ่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยหลังช่วงโควิดนี้น่าจะเป็นคลิปแนวนี้น่าจะทำออกซะเยอะซะส่วนใหญ่ โอเคครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าตอนนี้น้ำลายเหนียวหมดแล้วเจอกันบ๊ายบายฝากด้วยฮะช่องแบงค์ปิ